คุณกำลังรับฟัง Business Today Podcast. You are listening Business Today Podcast. รายการ Money Care จากคอลัมน์หนังสือพิมพ์ Business Today เรื่องโดยขวัญชนกวุฒิกุล ลงเสียงอัญชลีพยัคฆโส
รายการ Money Care รู้ไว้ใส่ใจเงินในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันหัวข้อ กฎของการใช้จ่ายเพื่อสร้างความชุ่มชื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั่นเองค่ะ เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาได้สักพักแล้วนะคะ ลองคิดทบทวนกันบ้างหรือยังคะว่า เราได้ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้บ้างแล้วหรือยัง ช่วงก่อนที่ปีใหม่นี้จะมาถึง มีคนให้หลักคิดในการทำงานกับดิฉันไว้ถึงสองเรื่องด้วยกันค่ะซึ่งก็คิดว่านอกจากจะเป็นหลักคิดในการทำงานแล้ว ยังเป็นหลักคิดเรื่องของการบริหารจัดการเงินได้ด้วย หลักคิดที่ว่านั้นก็คือ การบาลานซ์หรือสร้างสมดุลให้กับสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือลูกจ้าง เราล้วนต้องเคยเจอ ‘งานที่ต้องทำ’ แต่อาจจะไม่อยากทำ สิ่งที่เรียกว่า passion ในการทำงานก็อาจจะไม่มากเท่ากับงานที่อยากทำ แต่ในเมื่อมันเป็นความรับผิดชอบ เราก็มีหน้าที่ต้องทำให้งานที่ต้องทำสำเร็จลุล่วงตามเป้าประสงค์ให้ดีที่สุด ในเรื่องของการเงิน เราอาจจะเทียบเคียงงานที่ต้องทำกับคำว่าจำเป็น หรือ need และเทียบเคียงงานที่อยากทำกับคำว่าต้องการ หรือ want ซึ่งถ้าไม่บาลานซ์ให้ดี ทำแต่สิ่งที่ต้องทำและต้องทำไปตลอดชีวิต ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความตึงเครียดเกินไป ไม่มีความสุขเพราะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่ถ้าเราทำเฉพาะในสิ่งที่อยากทำและอยากทำไปตลอด เราก็จะปล่อยให้ความต้องการที่เกินจำเป็นเข้ามาครอบงำ จนพาเราเข้าสู่ภาวะฟุ่มเฟือย หรือใช้จ่ายเกินตัวไปได้ ย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็เคยเจอลูกหนี้ท่านหนึ่งที่ขยันมาก ทำงานหนักมาตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าการทำงานมันก็นำมาซึ่งรายได้และวันหนึ่งก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง ความสุขสบายให้กับเรา แต่เมื่อกลับมามองเรื่องของการใช้จ่าย พบว่าเขาเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป เพราะสองคนสามีภรรยามีเงินเดือนรวมกันแล้ว สองหมื่น กว่าบาท สามีใช้เงินวันละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนภรรยาใช้เงินวันละ ห้าสิบ บาท คำแนะนำที่ให้กับลูกหนี้ท่านนี้ก็คือ การใช้ชีวิตที่ดีที่สุด คือเราไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยอย่าไปเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปจนขาดความสุข จนทำให้คนในครอบครัวไปต่อไม่ได้ กรณีนี้เข้าข่ายทำในสิ่งที่ต้องทำมากเกินไป ส่วนลูกหนี้อีกคนหนึ่งเป็นสาวประเภทสองค่ะ เธอเล่าให้ฟังถึงความยากลำบากในวัยเด็ก ต้องทำงานส่งตัวเองเรียนหนังสือ มีชุดนักศึกษาเพียงชุดเดียว ใส่ซ้ำๆไปเรียนทุกวัน จนมีเพื่อนช่วยการบริจาคชุดเก่าๆให้เธอ เธอถึงจะมีชุดนักศึกษาสลับใส่ไปเรียนได้ และก็ขออนุญาตไม่เล่าถึงการหารายได้ของลูกหนี้รายนี้นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยมีรายได้ดีทีเดียวค่ะ แต่ละเดือนมีรายได้หลายหมื่นนะคะ ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าไม่เคยเก็บเลย เพราะเธออยากชดเชยในช่วงที่ชีวิตตกอับ ยากจนและก็ลำบาก เธอจึงเลือกที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ หรือต้องการให้สุดๆไปเลยนั่นเองค่ะ แต่ว่าชีวิตมาพีคตอนเรียนจบนะคะ มีการมีงานทำเป็นเรื่องเป็นราว ลูกหนี้คนนี้ทำบัตรเครดิตรวดเดียวเจ็ดใบ รูดเต็มวงเงินทุกใบ ตอบสนองความต้องการของตัวเองเต็มที่ และแน่นอนค่ะ ว่ามันก็นำมาซึ่งปัญหาเรื่องของหนี้สินให้กับเธอหนักมาก ยิ่งเมื่อชีวิตพลิกผัน ตกงาน ขาดรายได้ ภาวะหนี้สินล้นพ้นจนเข้าข่ายวิกฤต จากเดิมที่เธอทำงานได้เท่าไหร่ หาเงินได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ไม่มีเหลือเก็บ แต่ก็ไม่เป็นหนี้ กลายเป็นบัตรเครดิต ที่สร้างกำลังซื้อปลอมๆให้กับเธอ จนใช้เกินกว่าที่หาได้ กรณีนี้ก็เข้าข่ายทำในสิ่งที่อยากทำมากเกินไปค่ะ แน่นอนนะคะว่าการทำในสิ่งที่ต้องทำมากเกินไป ก็เท่ากับตึงไป หรือทำในสิ่งที่อยากทำมากเกินไป ก็เท่ากับหย่อนไป ก็ต้องหาทางสร้างสมดุลให้เกิดขึ้น คำถามว่าแล้วต้องทำเท่าไหร่หรือทำอย่างไรจึงจะเกิดการสมดุล เพิ่งจะได้คำตอบกับตัวเอง เมื่อถึงคราวอยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หลังจากที่ทำงานหนัก หรือทำในสิ่งที่ต้องทำมาต่อเนื่อง แล้วก็พบว่าเราต้องการความชุ่มชื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมที่เรามีค่ะ หมายถึงถ้าเราออมได้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วอยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การใช้เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ ห้าร้อย บาท จะไม่กระทบกระเทือนกับความรู้สึก ว่าเราจะเดือดร้อนจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในครั้งนี้ แต่ถ้ามีเงิน หนึ่งแสน ก็ทำในสิ่งที่อยากทำได้ ห้าพัน บาท หรือถ้ามี หนึ่งล้านบาท เวลาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบละ ห้าหมื่น บาท นี่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการสะดุ้ง แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะ บางคนอาจจะบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน้อยเกินไป เพราะมี หนึ่งแสน ควรใช้ได้ถึงหลักหมื่น หรือถ้ามี หนึ่งล้าน ก็ควรใช้ได้หลักแสน หรือใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมก็ไม่กระทบ แบบนั้นก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ถึงความไม่แน่นอนของการหารายได้ในอนาคต และก็ต้องไม่ลืมว่าเรากำลังใช้เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการตอบสนองความต้องการหรือความสุขล้วนๆ เตือนตัวเองไว้แบบนี้บ่อยๆ จะได้ไม่ประมาทกับสิ่งที่อยาก ซึ่งล้วนเป็นของฟุ่มเฟือยเกินจำเป็นนั่นเองค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม Business Today Podcast นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีค่ะ